G594 นะครับสองขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนา1มิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ G594 นะครับสองขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนา1มิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับในรุ่นนี้นะครับใช้แต่ข้อมือนะครับสะบัดนะครับผ่านครับ โจะโอเค ผ่านครับ G595 นะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับโอเค เน้นสะบัดข้อมือในรุ่นนี้นะครับเน้นข้อมือเป็นหลักนะครับปั่นครับ ปุ๊บ สวยงามปุ๊บ ผ่านครับ G596 ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ โอเคสะบัดข้อมือเป็นหลักนะครับในรุ่นนี้ครับปั่นครับปุ๊บ ควรหาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ ระยะค่อนข้างไกลอย่าใกล้รถนะครับผ่านครับที่597ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ไปครับ ปุ๊บ อีกสักรอบนะครับบินสูงไม่ชอบปรับให้บินต่ำนะครับ ตัวแนวตั้งสะบัดข้อมือครับป้าย โชว์ ผ่านครับ598ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างนะครับตอนนี้ สวยงามครับโชว์ห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ